สวัสดีจ้า วันนี้นะคะ วันหยุดค่ะ ขณะนี้กำลังซักผ้านะคะ ตอนนี้อยู่ที่ห้องตากผ้าค่ะ วันนี้นะคะ อุณหภูมิค่ะ ไม่มากไม่น้อยนะคะ อุณหภูมิค่ะ ติดบวกนะคะ 13 องศาค่ะ ขณะนี้นะคะ เครื่องจักรกำลังทำงานนะคะ โดยการใช้พัดลมเป่านะคะ เป่าเสื้อผ้าให้แห้งค่ะ บรรยากาศการตากผ้านะคะ อากาศวันนี้นะคะ ติดบวก 13 องศานะคะ ท้องฟ้าปลอดโปร่งค่ะ มีพระอาทิตย์ทอแสงนะคะ แต่บรรยากาศการตากผ้านี้นะคะ ต้องตากในห้องตากผ้าค่ะ วันนี้นะคะกำลังซักผ้านะคะ ขณะนี้ก็กำลังตากผ้าค่ะ เอามาแขวนในห้องตากผ้านะคะ บรรยากาศ การตากผ้าค่ะ เวลาซักผ้าเสร็จก็ต้องมาตากในห้องตากผ้านะคะ ตึกบางตึกนะคะ ต้องใช้ห้องตากผ้าเป็นตู้เล็กๆนะคะ เหมือนกับตู้เย็นนะคะ แต่ตึกที่อยู่นี่นะคะ ตึกที่อยู่ตรงนี้ค่ะ ใช้ห้องตากผ้าเป็นห้องกว้างค่ะ สะดวกสบายนะคะ การตากผ้าที่นี่ เราใช้พัดลมพัดด้วยความร้อนค่ะ ในการตากผ้านะคะ การตากผ้าค่ะ การจองเวลาซักผ้าสามารถจองได้แต่ละคิวอยู่ 2 ชั่วโมงค่ะ วันนี้จองคิวซักผ้า 4 ชั่วโมงค่ะ จองไป 2 คิวนะคะ คิวละ 2 ชั่วโมง จอง 2 คิวก็ 4 ชั่วโมงค่ะ วันนี้นะคะ มีการตากผ้าหลากหลายสีค่ะ วันนี้ค่ะ บรรยากาศของ ตากผ้านะคะ ของน้องนางค่ะ น้องนางกำลังตากผ้า วันนี้วันหยุดค่ะ เราก็ใช้วันหยุดให้เกิดประโยชน์นะคะ โดยการจองคิวตากผ้าค่ะ เพราะว่าปกติแล้วเวลาการจองคิวส่วนมากนะคะ คิวที่เขาจองไว้จะเต็มค่ะ วันนี้ดีนะคะ วันดีค่ะ มีคิวซักผ้าค่ะ สามารถจองได้ถึง 4 ชั่วโมงเลยนะคะ บรรยากาศค่ะ เอาบรรยากาศแห่งการตากผ้านะคะ มาให้ชมค่ะ อุณหภูมิอบด้วยความร้อนค่ะ 100 องศานะคะ ความร้อนนะคะในการตากผ้าค่ะ ห้องตากผ้าใช้เวลา ทั้งหมดนะคะ 4 ชั่วโมง เครื่องจะหยุดทำงานเองโดยอัตโนมัติค่ะ สูงสุดเครื่องทำงานในการปั่น พัดลมตากแห้งด้วยพลังงานไฟฟ้า สูงสุดใช้เวลา 4 ชั่วโมง เครื่องไฟฟ้าก็จะ ตัดอัตโนมัตินะคะ ตอนนี้ก็ใช้เวลาตากไปแล้วนะคะ1 ชั่วโมงแล้วค่ะ บรรยากาศการตากผ้านะคะ อีกสักครู่ผ้าก็จะแห้งนะคะ สูงสุดก็ประมาณ1 ชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงผ้าก็แห้งค่ะ ก็อยู่ที่ความหนาความบางของผ้านะคะ วันนี้เอาบรรยากาศการตากผ้ามาให้ชมค่ะ วันนี้นะคะ การตากผ้าอยู่บนขั้วโลกเหนือค่ะ ของประเทศสวีเดน ดินแดนพระอาทิตย์เที่ยงคืนนะคะ เอาบรรยากาศมาให้ชมค่ะ การทาสีก็สวยงามอยู่นะคะ บริเวณผนังด้านห้อง ด้านข้างๆของห้องตากผ้าเป็นสีขาว ดาดฟ้าข้างบนเป็นสีขาว บริเวณพื้นเป็นสีฟ้าค่ะ บรรยากาศนะคะ เอามาให้ชมนะคะ ชมบรรยากาศการตากผ้าของผู้คนอยู่บนขั้วโลกเหนือดินแดนพระอาทิตย์เที่ยงคืนค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นห้องตากผ้ารวมนะคะ ต้องใช้เวลาในการจองคิวจ้า วันนี้ค่ะ มีคิวให้ซักผ้าก็เลยสบายใจดีใจไปเลยจ้า